สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับและช่วงแรกนั่นก็คือช่วงของเกษตรพึ่งตนนั่นเองนะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำในแปลงเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือว่ารายใหญ่ผมเชื่อว่าต้นทุนอย่างหนึ่งที่จะต้องเจอแน่ๆนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเรื่องของยาเคมีและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของอาหารสำเร็จรูปที่เป็นอาหารเม็ดนั่นเองนะครับพอพูดถึงอาหารสำเร็จรูปหลายๆคนก็มักจะนึกถึงถุงขนาดใหญ่แล้วก็มีอาหารสำเร็จรูปบรรจุอยู่ภายในนะครับแล้วก็ผลิตโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่าการลงทุนเป็นร้อยเป็นพันล้านจนหลายๆคนมักจะคิดว่าวิธีการทำอาหารไว้ใช้เองนั้นเป็นเรื่องที่ยากไกลตัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะครับแต่ว่าเกษตรกรรายหนึ่งนั้นเขาไม่คิดเช่นนั้นนะครับเขาเลือกที่จะประกาศความเป็นไทยให้กับตนเองเลือกที่จะปรับสมดุลในสวนของตนเองเลิกใช้ทั้งปุ๋ยทั้งยาเคมีแล้วก็อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับแต่ลุกขึ้นมาผลิตอาหารเม็ดสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำไว้ใช้เองวิธีการผลิตของเขาจะทำอย่างไรจะได้ผลหรือไม่จะสามารถเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีขนาดตัวโตเท่ากับบรรดาอาหารสำเร็จรูปได้หรือเปล่านะครับไปติดตามรายละเอียดและวิธีการทำได้เลยครับ
จริงๆแล้วในสมัยก่อนผมเลี้ยงอาหารเม็ดทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าก็ถูกสอนมาอย่างเงี้ยเลี้ยงอาหารเม็ดเลี้ยงอาหารเม็ดเลี้ยงอาหารเม็ดเลี้ยงไก่นอนห้องแอร์อะไรเงี้ยเจ๊งไปเยอะนะเลี้ยงกุ้งกินอาหารเม็ดก็เจ๊งไปเยอะวันพอเราได้ฟังดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวการพึ่งพาตัวเองทำให้เราต้องถอดศาสตร์นี้ให้ได้ ศาสตร์พระราชามีเยอะนะครับแต่เรามาถอดทีละเรื่อง พอพึ่งพาตัวเองเราต้องตีโจทย์ได้แตกถ้าเกษตรกรพึ่งพาตัวเองเรื่องอาหารสัตว์อาหารพืชเรื่องปุ๋ยนะเรื่องยา และถ้าพึ่งตัวเองเรื่องพลังงานด้วยจะลดต้นทุนถึง 8-90% เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าอดีตของไทยเนี่ยกุ้งไม่เคยกินอาหารเม็ดนะครับไก่ไม่เคยกินอาหารเม็ดหมูไม่เคยกินอาหารเม็ดเพราะกุ้งเราเป็นกุ้งเจนะคือไม่ต้องกินอาหารเม็ด และโตด้วยนะครับหมูก็หมูกินผัก ไม่ได้กินอาหารเม็ดไม่ต้องนอนห้องแอร์ แล้วเรื่องพลังงานก็มูลของสัตว์มาทำเป็นแก๊สเกิดได้หมดเลยนะครับนี่คือการพึ่งพาตัวเองจริงๆเหมือนกับเรื่องยากแต่เรื่องง่ายนิดเดียวนะครับเรื่องง่ายคือว่าหนึ่งต้องเลิกพึ่งวิธีคิดของทุนนิยม สองต้องพึ่งตัวเองให้ได้ตามดำรัสพ่อหลวงต้องพึ่งตัวเองให้ได้เพื่อแต่การพึ่งตัวเอง ผมถอดรหัสว่าต้องเลิกซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออาหารเม็ดนี่คือคำว่าพึ่งตัวเองผมนะครับ ผมต้องท่องคำนี้เลยต้องพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองนะถ้าเราเลิกซื้อสิ่งนี้ได้นะครับเกษตรกรจะโอ้โหทุกอย่างง่ายหมดเลย ไม่ต้องสร้างโรงอาหารสัตว์พันล้านไม่ต้องวิ่งไปตลาดซื้ออาหารเม็ดไม่ต้องอะไรเลยทักอย่างเป็นนัก เป็นนักอะไรก็เรียกนักชีวะนักอาหารสัตว์นักอยู่ในนี้หมดเลยซึ่งเอาจากไหนเอาจากป่าของพ่อหลวงอีกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างกันเลย แต่เราก็แปลงเป็นไม้7ชั้นนะครับไม้ระดับล่างหญ้าเยอะต้องมีหมดเลย เราก็เก็บมาเป็นอาหารกุ้งปลากล้วยก็เป็นอาหารกุ้งปลาผลไม้ก็ทุกอย่างต้นกล้วยหน่อกล้วยใบกล้วยเป็นอาหารหมูอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักมันคือว่า ต้องท่องว่าพึ่งตัวเองให้ได้เดี๋ยวจะไปทำให้ดูไปให้เห็นว่ามันง่ายแสนง่าย โอ้ตอนนี้เราชวนมาดูโรงงานอาหารสัตว์พันล้านนะครับง่ายๆนี่นะครับดูนะฮะมีกระบะ1ใบนะครับเนี่ยนี่โรงงานสัตว์พันล้านนะมีกระบะ1ใบเป็นอาหารแห้ง ส่วนประกอบมีขั้นที่1เลยก็มีลำละเอียด ลำหยาบ ขี้วัวขี้ไก่ขี้เป็ดก็ได้แต่ต้องให้แห้งนะครับอย่างละ1ปี๊บตวงอย่างละ1ปี๊บผสมเอาเริ่มเลย เริ่มผสมเลย ตัวนี้นะครับขั้นตอนที่1ผสม ขั้นตอนที่2นะครับ ใช้น้ำจุลินทรีย์ที่หมักเช่นหมักจากผลไม้หมักจากหญ้าหมักจากหอยเชอรี่หมักจากปลาหมักทุกอย่างที่มีอยู่แล้วมาใส่ในอาหาร อย่างนี้พอละ พอกำแล้วอยู่เป็นก้อนอย่างนี้ชื้นกำลังดีนี่ก็คือวิธีการทำปุ๋ย แล้วนี่ก็คือได้ทั้งปุ๋ยอย่างดีแล้วได้เป็นอาหารกุ้งอาหารปลาด้วยขั้น3นะครับก็คือใส่ในถุงปุ๋ยเนี่ยใส่ในถุงปุ๋ยมัดปาก นี่คืออาหารที่เราหมักครบแล้ว28วันไงเราก็ให้อาหารกุ้งปลา ให้1อาทิตย์ละครั้ง แล้ววันอื่นก็มีอย่างอื่นอีก2ครั้ง คุณภาพคิดได้ดียิ่งกว่าอาหารเม็ด เพราะเวลามันจมไปไม่มีการเน่าอาหารเม็ดจมนี่เน่า อาหารเม็ดจมเน่านี่มันหมักเสร็จแล้วไม่เน่าละทำให้น้ำดี น้ำเมื่อดีเมื่อไหร่ปลาต้นปลาก็ดีน้ำไม่เน่าปลาก็ดี พื้นก้นบ่อดีปลาก็ดีกุ้งก็ดีเพราะว่ากุ้งมันจะกินก้นบ่อ ถ้าพื้นเน่ากุ้งก็ป่วย รวมทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นอาหารทั้งผงทั้งน้ำทั้งลำที่เป็นน้ำเนี่ยนะต้นทุนทั้งหมดไม่เกินกิโลละ2 บาทไม่เกินนะแต่กินได้ 3-4 ตัว ข้าวกุ้งปลาไม่ต้องไปซื้ออาหารสัตว์ไม่ต้องตั้งโรงอาหารสัตว์ไม่ต้องส่งให้เด็กไปเรียนผลิตอาหารสัตว์ไม่ต้องมีนักออกสูตรเป็นด็อกเตอร์ไม่ต้องสักอย่างเดียวเพราะประเทศไทยมันเหนือกว่าฝรั่งมันเหลือกี่หมื่นเท่าอยู่แล้ว เอาความแกร่งของประเทศไทยมีพืชผักสมุนไพรทั่วนี่คือความแกร่งของประเทศไทยในระบบชีวภาพ
อาการไข้ตัวร้อนในเด็กเล็กนั้นถือว่าเป็นอาการปกติธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าเกิดจากการทำปฏิกิริยาของร่างกายที่ตอบสนองต่อการติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราประเภทต่างๆนะครับการมีไข้ต่ำๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าวิตกกังวลอะไรเพราะว่าจะหายได้ภายใน 2-3 วันนะครับแต่ถ้าหากว่าเด็กคนไหนมีไข้สูงอันนั้นผู้ปกครองก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะส่งผลทำให้เกิดอาการชักแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายของเด็กได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนไม่อยากที่จะแก้ไขอาการตัวร้อนเป็นไข้ในเด็กเล็กด้วยการให้ยาปฏิชีวนะช่วงสุขภาพพึ่งตนนี้จึงมีสูตรเด็ดเคล็ดวิชามาแนะนำวิธีการลดไข้ในเด็กเล็กให้ได้ชมกันนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่มีปัญหา ขณะนี้ถ้าลูกไม่สบายเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะช่วงนี้บางทีอาจจะมีไข้มีน้ำมูกหรือบางคนมีไอมีจามปวดหัวเมื่อยอะไรพวกนี้นะคะเราจะมีวิธีการดูแลที่ ง่ายๆแล้วก็เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของเรานะคะสามารถที่จะหาข้าวของ ที่อยู่ใกล้ๆตัวในครัวในตามบริเวณใกล้บ้านเนี่ยมาทำยามาดูแลลูกของเราได้นะคะ เวลาที่เกิดไข้ขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าธาตุไฟหรือว่าความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยมันไม่สมดุลก็อีกสาเหตุหนึ่งก็จะเป็นสาเหตุจากภายนอกอย่างเช่นอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะมามองว่า มีอะไรที่จะเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นวิธีการดูแลง่ายๆที่จะให้เรา หยิบฉวยเอามาสมุนไพรใกล้บ้านนี่มาใช้ได้บ้างนะคะ ดอกมะลินี่จะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เย็นด้วยความหอมเย็นของมันนี่จะเป็นตัวที่จะช่วยลดไข้ได้เราจะทำยังไงเวลาที่จะเอาดอกมะลิมาใช้นะคะง่ายมาก วิธีการทำน้ำดอกมะลินะคะเราใช้ มะลิลานะคะ ถ้าเราเอามาทำน้ำดอกมะลิเนี่ยช่วงที่เราเอามาใช้จะเป็นช่วงที่มันบานแล้วมันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาในช่วงนั้นพอดีนะคะวิธีการก็คือเราต้องเก็บมะลิมาแล้วก็ไปล้างให้สะอาดนะคะพอล้างเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งลมให้แห้งนะคะให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ทีนี้เป็นการเตรียมน้ำนะคะน้ำก็เป็นน้ำต้มสุกนะคะ ถ้วยที่เราจะใช้ก็ควรจะมีฝาปิดนะคะฝาปิดให้มิดชิดเพราะว่าเวลาที่เราปิดมันจะได้ไม่ระเหยออกไปทางอื่นนะคะ เอา ถ้วยใบเล็กอีกใบหนึ่งมาวางไว้ที่น้ำให้มันลอยอยู่ นะคะเสร็จแล้วก็ เอาดอกมะลินะคะลงไปลอยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นมะลิที่เราปลูกเองก็จะดีเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ค้างคืนเลยนะคะแล้วก็พอเช้ามาเราค่อยมาเปิดฝาแล้วก็เอาน้ำนั้นมาใช้นะคะไม่ได้เอามะลินะคะเอาน้ำที่เราแช่นะคะมาใช้ ทีนี้เราจะมากวาดยากันนะคะยาที่เราใช้เนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับว่าเด็กที่เขาเป็นเนี่ยเป็นอาการอะไรนะคะอย่างสมมุติว่าเด็กเป็นมีไข้แล้วก็มีไอมีในลิ้นเนี่ยมีฝ้ามีละอองนะคะในลิ้นในปากมีฝ้ามีละอองนะคะ เราก็จะใช้ยานะคะแล้วแต่ว่าจะใช้ตำรับไหนนะคะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ตัวที่จะประกอบนะคะจะมีน้ำผึ้งมีเกลือแล้วก็มะนาวนะคะใส่เกลือนิดนึง ตัวที่จะขับเสลดได้ดีก็คือมะนาวนะคะ จะใส่น้ำผึ้งสักนิดนึง ส่วนใหญ่ยาถ้าไม่มีน้ำผึ้งมันจะไม่ติดมือนะคะพอไม่ติดมือเนี่ย เวลาจะกวาดก็มันจะไม่ถึงคอเด็กนะคะมันจะหลุดไปก่อนต้องบดยาให้ละเอียดนะคะบดยาให้แตก พอบดละเอียดเสร็จแล้วนะคะอย่างที่บอกไปแล้วเราต้องตัดเล็บให้สั้นก็ใช้ถุงมือด้วยก็ดีนะคะ เวลาที่เรากวาดเนี่ยเราก็ให้เด็กอ้าปากกว้างๆเวลาที่จะป้ายถ้าเด็กโตหน่อยก็อาจจะประมาณสักข้อมือหนึ่งแต่ถ้าเด็กเล็กลงมาเนี่ยก็ประมาณครึ่งข้อมือก็ได้นะคะคือเราป้ายในปริมาณที่พอต่อการกวาดหนึ่งครั้งไปเลย ทีนี้เราจะมาดูการทำหัวหอมนะคะทำหัวหอมไม่ว่าจะเป็นสุ่มหรือว่า เอาไปวางตรงหัวนอนนะคะวิธีทำก็ง่ายๆนะคะเราเอาหัวหอมหอมแกงเราเนี่ยนะคะ เอามาปอกเปลือกนะคะ ให้ผิวนอกที่มันสีแดงๆเนี่ยออกให้หมดนะคะพอปอกเสร็จแล้วก็เอามาทุบนะคะ ทุบให้แตกไม่ต้องละเอียดมากนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะเอามาวางตรงหัวนอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะใช้ จะเป็นผ้าขาวบางหรือว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าที่เป็น ผ้าบางๆก็ได้นะคะแล้วก็ใส่หอมลงไปนะคะ เวลาห่อเราก็รัดให้หลวมๆไว้นะคะเพื่อที่จะให้มีช่องว่างพอที่ ไอของหัวหอมเนี่ยจะระเหยออกเวลากลางคืนนะคะแต่ว่า ถ้าจะใช้เนี่ยต้องรอให้เด็กเขาหลับก่อนเพราะว่าถ้าสมมติเขายังนอนลืมตาอยู่เนี่ยบางที กลิ่นของหอมเนี่ยซึ่งมันเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะเวลาที่เข้าตาเด็กเนี่ยจะทำให้แสบตาได้ ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยของเปรี้ยวก็จะเป็นตัวที่จะขับเสมหะนะคะช่วงที่เราแพ้อากาศเนี่ยก็คือเสมหะกำเริบน้ำกำเริบเพราะฉะนั้นตัวสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยจะมีสรรพคุณในการที่จะช่วยขับเสมหะนะคะ ก็จะมีหัวหอมนะคะยอดใบส้มปล่อยแต่ถ้าไม่มี2อย่างนี้ไม่ใช้ก็ได้นะคะใช้หัวหอมอย่างเดียวก็ได้นะคะปอกเปลือกแล้วก็ทุบเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็เอาหัวหอม นะคะหัวหอมเนี่ยลงไป ใส่ใบมะขามแล้วก็ใบส้มปล่อยลงมา ปิดฝาหม้อไว้สักพักทิ้งไว้สักประมาณนาที2นาทีก็พอนะคะไม่ต้องทิ้งไว้นานเสร็จแล้วเราก็ให้คนที่จะมารมเนี่ยหรือให้เด็กนะคะมานั่งข้างๆ นะคะแล้วเราก็ทำกรวยนะคะเป็นกรวยให้มี ด้านหนึ่งแหลมๆนะคะเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาหม้อออกมานะคะเปิดฝาหม้อออกมาแล้วก็ครอบกรวยลงไปนะคะแล้วก็ให้เด็กมานั่งรมไอนะคะโดย ก่อนที่จะใช้เนี่ยให้เขาตั้งหลักดีๆนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรานั่งไม่ถนัดเนี่ยอาจจะทำให้หน้าขมำได้นะคะแล้วก็รมสูตรไปนะคะ ช่วงที่ทำเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องอยู่ด้วยตลอดนะคะพอเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย จะเห็นว่าน้ำมูกเขาจะออกมากขึ้นนะคะพอออกมากขึ้นเราก็สั่งสักครั้งสองครั้งแล้วก็มาทำอีกครั้งหนึ่งทำวันละครั้งสองครั้งตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะช่วงที่มีอากาศเย็นช่วงที่ธาตุน้ำในร่างกายเรามันกำเริบนะคะ จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นของใกล้ๆตัวนะคะเราสามารถที่จะหาได้เป็นภูมิปัญญาของไทย การใช้ภูมิปัญญาไทยในการที่จะดูแลสุขภาพก็เป็นหนทางหนึ่งนะคะที่จะเป็นการพึ่งตนเองในระดับครอบครัวชุมชนแล้วก็อาจจะเกิดประโยชน์ในระดับชาติเราได้นะคะ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้จักต้นพลับพลึงนะครับไม้พุ่มที่ ออกดอกสวยงามอยู่ตามร่องสวนอยู่รอบๆรั้วบ้านหรือแม้กระทั่งอยู่ตามริมถนนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือว่าต้นพลับพลึงนั้นมีส่วนผสมหรือมีสรรพคุณที่เราสามารถนำมาเป็นตัวยาสมุนไพรช่วยเสริมความงามให้กับผิวพรรณของเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กูรูผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำสมุนไพรพื้นบ้านกับภูมิปัญญาดั้งเดิม จะนำพลับพลึงนี่แหละครับมาแปรรูปกลายมาเป็นสมุนไพรความงามสำหรับการดูแลผิวพรรณซึ่งหัวข้อนี้ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจคุณผู้หญิงทั่วๆไปนะครับที่จะต้องเสียเงินจำนวนมากในแต่ละเดือนหมดไปกับเครื่องสำอางราคาแพงๆนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมกระดาษปากกาเตรียมจดสูตรได้เลยนะครับว่าสูตรส่วนผสมวิธีการนั้นมีอย่างไรบ้างติดตามชมได้ในช่วงพึ่งตนเองได้ง่ายนิดเดียวนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะชื่อว่าต้นพลับพลึงค่ะเป็นไม้พุ่มลักษณะเป็นกอนะคะแตกใบใหญ่ทีเดียวนะคะชอบอยู่กับน้ำแต่ขึ้นได้ทุกลักษณะทุกท้องถิ่นขึ้นได้หมดนะคะใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันทุกๆท้องที่ สมุนไพรพลับพลึงชนิดนี้เนี่ยนะคะเราก็มีคุณประโยชน์อยู่มากมายเพียงแต่เราเองเนี่ยหลงลืมไปนะคะเราจะนำส่วนของใบกาบใบขนาดใหญ่อันนี้นะคะเอาไปบำบัดเอาไปรักษาหรือเอาไปบรรเทาได้หลายโรคทีเดียวนะคะวันนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องของความสวยงามก่อนเราก็จะเอาใบพลับพลึงชนิดนี้ล่ะค่ะไปทำเป็นสปาบ้านทุ่ง พลับพลึงที่จะต้องใช้เนี่ยต้องเป็นขนาด1 ปีขึ้นไปนะคะก็จะมีสรรพคุณดีส่วนเรื่องของที่จะไม่ใช้เลยเราดูใบที่ไม่ใช้ก่อนนะคะคือส่วนใบที่มันแห้งแล้วอย่างนี้ค่ะ แห้งแล้วเป็นสีเหลืองนะคะอย่างเงี้ยจะไม่ใช้แล้วก็คือจะมีสรรพคุณด้อยลงไปก็ควรจะเลือกใบที่มีสีเขียวนะคะ วิธีการตัดพลับพลึงเนี่ยนะคะก็คือตัดบริเวณโคนต้นรอบๆให้ได้กาบสีขาวเมื่อเราได้กรีดครบแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆถอดกาบใบออกมาทีละ1กาบ1กาบไปเรื่อยๆนี่คือลักษณะของใบที่เราตัดออกมาได้แล้วจะเห็นว่ามีโคนของลำต้นสีขาวๆติดมาด้วยก็จะมีน้ำยางบริเวณนี้นะคะเยอะถ้าเราตัดสูงเกินไปเราจะไม่ได้น้ำยางในส่วนของตัวนี้เพราะฉะนั้นตัดลึกลงมาหน่อยจะได้ประโยชน์มากๆค่ะ เนื่องจากพลับพลึงเนี่ยแหละค่ะเป็นสมุนไพรที่ติดอยู่กับ ดินก็จะมีความสกปรกสักหน่อยก็ควรจะล้างทำความสะอาดวิธีการที่จะตัดเนี่ยนะคะดูจะเห็นกาบที่มันอวบน้ำนะคะเราก็ตัดง่ายๆอย่างนี้ค่ะตัดง่ายนะคะ แล้วเราก็ต้องปาดกาบส่วนนี้ออกปาดเปิดสักนิดนึงเพื่อจะได้มองเห็นว่าเมื่อเวลาพลับพลึงได้ที่แล้วเนี่ยนะคะเวลาเรานำไปย่างเนี่ยจะมีน้ำเดือดออกก็คือ ที่เราเรียกกันว่าเมือกหรือเจลนั่นแหละค่ะเดือดออกบริเวณนี้แล้วเราก็ตัดตรงนี้เสริมอีกสักเล็กน้อยที่มีบริเวณใบนี้ เนี่ยค่ะตัดออกบางๆธรรมดา ถ้าสังเกตเห็นว่าจะมีน้ำยางเนี่ยไหลออกมาแล้วนะคะเป็นน้ำยางไหลออกมาแล้วเราก็นำพลับพลึงไปย่างนะคะรอให้ได้ที่ซะก่อนวิธีการที่จะดูว่าได้ที่แล้วก็คือต้องรอให้มีน้ำยางค่ะเดือดออกมาจากบริเวณของใบพลับพลึง ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเอาพอประมาณกลางๆพอ กาบของพลับพลึงเนี่ย จะนิ่มๆตัวลงเมื่อได้ที่แล้วก็ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นจากเตาแล้วก็เพื่อลดความร้อนก็ไปวางจุ่มลงในน้ำสะอาดลดความร้อนสักนิดนึงแล้วก็ถึงจะนำขึ้นมารีดเอายางออกไปใช้ได้ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มสครับเพื่อให้รู้สึกว่ามีการได้ขัดเอาเซลล์ผิวเก่าออกเนี่ยเราก็สามารถใช้ข้าวคั่วนี่แหละค่ะที่เราเอามารับประทานกันนี่แหละค่ะเอาไปบดผงให้เรียบร้อยนะคะเราก็ ใช้สัดส่วนให้พอดีกับผิวของเราว่าเราต้องการพื้นที่ในการที่จะขจัดเซลล์ผิวเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ผสมด้วยนมสดเป็นนมสดธรรมดาที่เราใช้กันได้นะคะคนให้เข้ากันก่อน นะคะคนให้เข้ากันเราอาจจะผสมส่วนของ ดอกคูณก็คือดอกสีเหลืองๆเราก็ใส่ลงไปสักนิดนึง เราก็เลือกเอาถ้าเราอยากจะใช้น้ำมันนะคะถ้าในฤดูหนาวเนี่ยเรานิยมใช้น้ำมันงาซึ่งจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นแต่ถ้าในฤดูร้อนเนี่ยเรานิยมที่จะใช้น้ำมันมะพร้าวเพราะว่าจะมีการซึมผิวได้ดีแต่ว่าไม่เหนอะหนะเราก็ใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะคะไม่ต้องมากแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะ เมื่อเราได้ที่แล้วเราก็ เติม พลับพลึงนี่แหละค่ะใส่ลงไปก็เติมไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เริ่มคนให้เข้ากัน จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยเหมือนกับ ครีมข้นๆขาวๆนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของข้าวคั่ว นะคะกลิ่นหอมอ่อนๆข้าวคั่วจะเห็นนะคะความเป็นเมือกใส เนี่ยเมือกแล้วก็ เหนียวข้น หลังจากนั้นเราก็เอามา พอก ผิวก็จะเย็นๆ ละค่ะแล้วก็นวดจนกระทั่งจนครบตามที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเช็ดออกนะคะ ควรจะนวดสัก5 นาทีเบาๆมือไปเรื่อยๆ ตอนนี้พอเรานวดได้ที่แล้วนะคะเราก็จะมาค่อยๆเช็ดออกทำความสะอาดผิวนะคะด้วยฟองน้ำ นะคะค่อยๆเช็ด เบาๆมือ ค่อยๆเช็ดออกนะคะแล้วก็จะเห็นความสว่างของผิวเพิ่มขึ้น สูตร ต่อไปก็คือเราจะมาทำเรื่องของการดีท็อกหรือการล้างพิษออกจากผิวนะคะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านดั้งเดิมโดยสูตรผสมอันนี้จะมีเหมือนเดิมค่ะเราก็จะมีสครับที่ทำจากข้าวคั่วของเราก็ใส่ลงไปให้มันพอดีกับลักษณะของผิวของเราก็แล้วกันนะคะดูให้มันทั่วถึงแล้วก็ใส่ผง จากต้นลังจืดนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปลังจืดเนี่ยจะมีสรรพคุณกันในเรื่องของล้างพิษหรือล้างสารพิษ เราเติมนมเล็กน้อยคนให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเราเลือกเอาเลยค่ะว่าเราอยากจะใช้น้ำมันชนิดไหน เราก็เติม เจลนี้ลงไปค่ะให้พอดีกับที่เราต้องการว่าต้องการข้นมากน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็เริ่มตีให้เข้ากัน อันนี้แหละค่ะเป็นอันว่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ ผงที่สำหรับล้างพิษ เราก็สามารถพึ่งพาตนเองแบบสปาบ้านทุ่งของเราด้วยเจลหรือเมือกพลับพลึงธรรมชาตินี่แหละค่ะ
ผมเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็น่าจะถูกอกถูกใจกับความรู้ที่กูรูของเรานำมาสอนนำมาเสนอนะครับนอกจากจะเป็นยาแล้วยังสามารถนำมาแปรเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องสำอางใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าทีเดียวนะครับที่สำคัญก็คือว่าราคาถูกไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศและก็ไม่มีสารตกค้างด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอาศัยความขยันกล้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็กล้าทดลองในการลุกขึ้นมาลงมือทำเองใช้เองด้วยนะครับทั้งประหยัดและก็ปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้รายการวิชาพึ่งตนเองลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการสูตรเด็ดเคล็ดวิชาต่างๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอย่างรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ